ตั้งแต่กินบุฟเฟ่มาไม่เคยเห็นที่ไหนใช้กุ้งแม่น้ำใหญ่ขนาดนี้ อาหารเอเทรียมโรงแรมแลนด์มาร์กนะ เรื่องมันมีอยู่ว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมีลูกเพจ inbox มาส่งลิงก์นี้มาให้บอกว่าช่วยไปดูร้านนี้ให้ทีครับ ฉันตัวแทนจาก kungkingstyle กินแหลกไม่อวยวันนี้จะมาขอท้าพิสูจน์ว่าดีจริงหรือจกตานะจ๊ะ จองผ่านแอป Hungry Hub เหมือนเดิมค่ะ มีราคาตั้งแต่พันสี่ พันห้า พันหกอยู่ที่วันนะ คนเดียวก็รับด้วยเริ่มกันด้วยที่บาร์ซีฟู้ดออนไอซ์กุ้งกั้งหอยนางรมมีหมดเลย มาก็ผู้รากมากดีกินแบบกิน cold cut ค่ะว่าวันนี้ฉันกินไหมไม่ เพราะฉันจะเก็บท้องไปกินกุ้งแซลมอนหมูเนื้อแฮมมีหมดเลย ถ้าใครแซลมอนยังไม่จุใจมากินแบบนี้ค่ะไข่มาแต่ฉันลืมกินได้ยังไงก็ไม่รู้ บาร์สลัดก็มีชีสให้ขูดกันแบบสดๆเลย ถัดมาอีกนิดนึงก็จะเป็นบาร์อาหารไทย แกงมัสมั่นยำ ขนมจีน ข้าว แกงเขียวหวานอะไรมีหมด นี้จะนานหน่อย